กี่
แตก
ขวา
กูใครเบียด
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
กู
ข้างหลังมีตัวดำคนนึงพี่
ก็กระโดดออก
เฮ้อเกินไป
เกิน วู เราไปงั้นเราไปเคาน์เตอร์นะแหนม
จัดไปพี่ผมวิ่งมาแล้ว
มันเห็นกูได้ไงมืดขนาดนี้
เออ
เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ตายที
ในนี้เลยในนี้เลยในนี้เลย
บางมุม
คุณน้ำ
ได้ละ
อ่ะมันมองเห็นเว้ย
คุณน้ำติดเหรอ
ได้ละ
ถ้ามองจากข้างต่ำๆเงยขึ้นมามันจะเห็นเรา
คุณน้ำหมดคอมแบทยัง
อันนี้มันมองต่ำลงไปดิ
คุณน้ำ
ก็นั่งไงก็มองต่ำลงไปมันมองขึ้นฟ้าเนาะมันก็เจอคุณดิ
ว่าไอบิวติส
ไม่มันมองลงมันมองลง
หมดคอมแบทยัง
พี่ติดเลดพี่ติดเลดโดนยิง
ที่เป็นผมได้นะ จะเช้าละ
เมื่อวานแคนโซโมแคนโซโมนี่ stream snipe ทุกคนดูตั้งชื่อดิมันคงคิดว่าผมจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟอะไร
ที่ไหนได้
ผมชอบมากเลยเวลามีคนเอาใจใส่ผมเนี่ย แต่พี่ชอบมากเวลามีคนใส่ใจเอาพี่วันนี้วายเจ้าชู้เกิน
พี่มุ้งเน่นเกินว่ะ
<laughs> เอาใจใส่พี่พูดพี่พูดเอาใจใส่อะไรของเองไอแหนมดูดิเองจิตใจเองมันต่ำต้มอีกแล้วเอาบันไดปะ
พี่เป็นคน ใช่พี่เป็นคนทำต้ม
ใส่ใจเอาหรือเปล่า
เอาบันไดปะ
ใช่พี่เป็นคนมุ้งเน่นอย่างนี้นี่
พี่ละแล้ว สาวๆชอบมาอ่อยพี่ตลอดแล้วพี่เบื่อมากเลยพี่ต่อยไปหลายคนแล้ว
ไอ้สาวๆเลยเหรอ
ใช่พี่ ต่อยตลอดแบบปามาเอาแขนเสื้อลงแล้วไปส่งหนูที่ห้องหน่อยว่าหนูกลับไม่ไหวว้าพูดอย่างเงี้ยพี่จวงเลย เบ้า
เป็นโจรไหลหรือเปล่าเนี่ย
ว้ายงัดเขาเบ้าตาไปทีนึงอย่าอ่อยฉันนะชะนีว่ะ
ชอบ
ถูกต้องแล้วพี่ก็บอกว่า
แกสวยไม่ได้ครึ่ง
อืม
ขึ้นมาสองคนแล้วไอ้
ของฉัน
ใช่พ
ด็อกี่บ้า
ก็บอกว่าไม่ต้องทักไลน์มานะแฟนถือโทรศัพท์อะทักไอจีมาแทนละกันนะเว้ย
เออแม็กมา
ใช่พี่
พีทีพีได้ยังนี่
พี่ที พี่ทีพีไปหาเองแล้ว
อ่า
พี่มุ้งเน่นเกินอย่างนี้
มาใหม่มาใหม่แม็ก
<laughs> พี่
แบบนี้ผมจะไปกับพี่ได้ไหมเนี่ย
พี่ล้อเล่น
โอ้แต่กลับมาตัวผมก็แห้งอีก
ลิ้นพวกมึงเป็นไรนี่
แม็กที่พี่มาใหม่
<laughs> ตากลมเยอะ
ไปได้แล้วพี่
ไอ้ก็ตกหมึกตัวเปียกไอ้พี่ก็ต้องทำให้ตัวแห้งไง
อ๋อไปดิเคาน์เตอร์ดิพี่มาแล้ว มาฮะ
เจมส์ มีคนดูอยู่การท่าเรือเขาพาไปตกหมึกได้
คนดูอยู่การท่าเรือเฮ้ยเขาจะเขาดักเขาจะกระ
ใช่เขาอยู่การท่าเรือที่แหลมบังอ่ะ
เขาจะกระทืบผมหรือเปล่าเนี่ยผมเชียร์บุรีรัมย์เนี่ย
อืมแล้วแต่
ขยกขยงมาเฮ้ยซ้ายซ้ายสวยพี่
ตายหนึ่ง
ไหนเขาชื่อเฟซอะไรให้เขาพาผมไปตกมือหน่อยสิ
เอ่อ ชื่ออะไร
คุณรู้จักเขาได้ยังไงอ่ะ
ธนพันธ์ไม่เขาอยู่เคยอยู่เรือกับผม
เขาอยู่เรือคุณเคยอยู่เรือด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อสมัยก่อนคุณทำงานอยู่เรือใช่ปะ
ใช่
สวัสดีกะเทยหำเล็กมีแค่เอามาเยี้ยวยังจะเก๊กเปิดหน้า
แสดงว่าคุณก็ต้องรู้จักคนเรือเยอะดิวะ
ก็ได้
สตรีมมาดีสว่างทั้งห้อง
อีโดนัทอีกระเทยอีดอกทองอีช็อกโกแลตที่บ้านไม่ใช่ซ่องยี่ยี่
ไอ้ล็อกอยู่ไหนวะน่ะ
คิดบ้านแล้วกูอะ
ล็อกล็อกข้างบนข้างข้างบนมีตัวหนึ่ง
ปีขึ้นไปเลยน้องบ้า
อู้ยิงกันหูดับตับไม่เกินอู้หู
ไม่มีบันไดว่ะชีวิต
มันแปะบันไดโง่เกิน
มีมีมี
โอ้โหบันไดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เพื่อ
มาเลยก็มาเลยมาเลย
ก้อนหินนี่เที่ย
มันดาวแล้วน้องมันดาวแล้ว พี่ตายเลย
โอ้ยมีตัวหนึ่งเจ็บเจ็บเจ็บมาก
โอ้ยหงายหงาย
เอาดิตามไปมันเจ็บมากโดนกระสุนไปผมมันเจ็บมากเอาดิ
พี่แพ้ไอเพียงห้าวันน้อง
ล่างซ้ายมีตัวพี่บิวล่างซ้ายล่างซ้ายพี่
โอ้โดนห
นะ
ลอย
L R L R ตัวนั้นนะพี่นี่เสียง L R ป่ะ
ยึดในบ้านในบ้านมีตัวหนึ่ง
เย็นเย็น
ในบ้านเคลียร์ยัง
มีมีมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยตายว่ะโอ้โหเอาอาเข้าหัวเลยว่ะ
ไปหาใครได้บ้างเนี่ยตาย
ตายเบิดเลย
ตายกันหมดเลยลูกลูกบ้องไอ้ตรงสักสิบห้าลูกเดี๋ยวมันมันเอาผลิตได้สบายนอกจากระเบิดไก่โง่ๆของมันอะ
ตายเบิร์ดเลย แล้วไอ้โซเล็กตายก็งู
ขอเข้ามาอ่อยฉันนักชนีหน่อยจะเอาไปดูตอกมาพร้อมแล้วนะฮะอีดอกทองอีช็อกโกแลตที่บ้านไม่ใช่ซ่องยี่อย่ามาอ่อยฉันนะอีกระเทย
เฮ้ยฮอตกว่ะ
เฮ้ย บ้าน อาร์ เก้ายิง
ผมเนี่ยชอบตีคนดูมากนะรู้หรือเปล่า เนี่ยคนรู้ว่าผมมาเอาเซตรอบที่พันแปดสิบแล้ว
อาร์ เก้ายิงฮอ
ไอเนี่ย เอ็งว่าพี่เอาเซตเก่งป่าวะน้อง
นอกจากเอาเซตเก่งแล้วพี่ก็เอานั้นเก่งด้วยสามสิบสามวิล็อกมัน
ไอ้แนบ
พี่ไม่ค่อยชอบคนเอาใจใส่วะน้อง
ติดอะไรรู้เลยติดตัว แล้วคนใส่ใจเอาอะ
ไม่พี่ชอบคนแบบละเลยความรู้สึก พี่แบบชอบว่ามันเจ็บดีน่ะ
เอา อ่ะ
สาธุขอให้น้องมินเป็นแบบนั้น
เร็ว
แฟนพี่ยังไม่สนใจเขาไม่รักพี่แล้วทุกวันเนี้ย
สาธุขอให้น้องเม้นมาชอบไอ้แหนม
เขา <laughs> เดี๋ยวเองก็ติดใจของดีเมืองเหนืออีก
ฟังดูแปลกๆ
เมืองเหนือ เมืองเหนือที่ไหนวะน่ะ
แหนมที่พี่หน่อยดิ
อ้าว
มามาพี่เอ้ยหกวิพี่หกวิหกวิ
แฟนพี่เป็นคนเหนือ แฟนพี่ไม่ใช่คนอีสานนะแฟนพี่คนเหนือเหนือจริงกูไม่ได้ขี้โม้แหละแฟนพี่คนเหนือนะ
เหนือ
หนูพี่จะบอกว่าเหนือก็พี่จะแฟนพี่เหนือ
แฟนพี่
เดี๋ยวเหนือภาคกลาง
ว่างั้น
วาย
มานิดนึง
พี่จะขิงว่ากันถือว่าแฟนพี่เป็นคนเหนือเนาะ
พี่จะขี่ว่างั้นแฟนผมก็เหนือว่ะ
ไอใครใครจะมาทีทีพีมาหาผมเร็วทีพีมาหาผมด่วนด่วน
แฟนพี่นี่ขาวตั้งแต่ตีนยันหัวเลยเนี่ยเมื่อ
ยอดอะเพ่
เปิดมาตอนคืนตอนคืนที่ห้องพี่แหละไม่ได้ปิดไฟนอนนะคนอื่นเขาว่าทำไมไม่ปิดไฟนอนวะพี่บอกว่าไม่ใช่หรอกแฟนพี่นอนแก้ผ้าว่ะโอ้
ผมขอไปนอนกับพี่ด้วยได้ปะ
ไม่ได้หรอกมันสว่างเกิน
อ๋อ
เดี๋ยวเองจะนอนไม่หลับปะน้อง
แสบตาว่างั้นแหละ
โดนพี่ต่อย โอ้เจ้า
มึงมานอนห้องกูทำไมเนี่ย
เจ้า
ทีพีมาทีพีมาเร็วทีพีมา
ทีพีอีกได้หรือ
มาเร็วมาเร็ว
ทีพีแบบอะไรดีกว่า
เติมไม่พักเติมไม่พัก
เนี่ยพี่โรนินเข้าแล้วเนี่ยเร็ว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 
แป๊บนึงดิท่านผู้นำให้เขาเข้าก่อนเลย
พี่รอกันก่อนดีพี่รอกันก่อนดี
เขาอันน้อยเขาเข้าก่อน
ทีพีมีใครจะทีพีไหม
เออ
ไอไอตัวนี้มันยิงมันยิงไปทางอื่นแต่ทำไมโดนตัวเราวะ
แต่ผม
ว้ายไม่ใช่แล้ว
เบียร์บอกปืนแบ่งผม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ในดิสเลย
ด้วยพี่
ไปดิ
ในดิสเลยในดิสเลย
ไอ้นี่วันเต็ดไอ้นี่วันเต็ดยิงสุดโค้ง
พี่เห็นกระสุนไปทางอื่นแต่กระสุนน่ะโดนพี่ตาย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ่า
เอาสักที
ไม่ใช่ละ
ไอไอแซทีมันมาเสือกตรงนี้วะน้องมันเสือกชิบหายเลยกระทืบดิ ดกโทงนี่
บนบ้านตายหนึ่ง
ไอเด็กหน้าหนังกี
แตก
ขวาล่างพวกเรา
พี่เก่งปะน้อง
ตุดตอด
สุดๆศพพี่อยู่ข้างบนนะน้อง
ใครเห็นศพผมปะ
How I can cancel the ที พี to our post เป็นยังไง เปลี่ยนพี่พูดเก่งปะน้อง
ชาเรา ซาบะเก
โอ้ยใครเบียด
อุ๊ยอุ๊ย
ติ
กูใครเบียด
อุ๊ย
เอ้ย
กู
ข้างหลังมีตัวดำคนนึงพี่แต่ทับไปไป
ก็กระโดดออกขวาที่บันไดขวาก็แปะไว้ดูจะกระโดดให้ดูโอ้ เนี่ยกระโดดยังไงตั้งคุณเล่นยังไงกันวะเนี่ยฮะโอ้ ปวดหัวกับพวกคุณจริงๆเลยว่ะ
ใครเก็บศพผมว่า
เฮ้ยไม่มีใครเก็บศพผมเฉยป่ะ
เฮ้ยมีคนเก็บศพผมวะ
มันตายหมดยังมันตายหมดยัง
ปืนหายอยู่
ไอ้พวกอะไรอ่ะผมจะบึ้มค่อยบึ้มจะเข้าไปบึ้มให้
หมดแล้วนะ
ตายหมด
ผมจะ
เฮ้ยพี่นึงก็เก็บตายหมดเลยว่ะ
โอ้เจมส์เจมส์
ผม โอ้ โอ้
ลงมา
โอ้
โอ้
โอ้ยเกิน
เฮ้อเกินไป
เกิน โอ้
โอ้โห
ยถ่ายรูปไปดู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 โอ้โอ้ อุ้ย โอ้ เกินปุยมุ้ยโอ้
รีวิว
โอ้
เกินปุยมุ้ย
โอ้ โอ
เอ้ย้มีมีเด็กน้อยวิ่งมาสองสามตัว
เด็ก
โคตรสุดเดี๋ยวผมไปยิงคนข้างนอกรอ
มึงมึงคนที่ไหนนี่
ดูดา ขอดูดาขอดูดา
โคตรรวยโคตรรวยโคตรรวย
ผมผมถ่ายลงนิดแล้วผมถ่ายลงนิดแล้ว
พี่อาร์ตหลบอย่ามาบังผมเซ่
คุณว่าไอ้ระเบิดเวนนี่มันจะแตกปะ ถ้าสักครู่มันแตกใส่ผมนี่ฮาจะจัดเลยนะ
แต่พี่ไป มันบั๊กไปแล้วพี่มันเป็นบั๊ก
เนี่ยพี่ออกจากบ้านเนี่ย
พอเดี๋ยวผมอยู่ข้างนอกพี่
บอกนะไอ้พวกนั้นมันมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้
เป็นไงมันตั้งกำแพงอยู่เห็นไหม
เนี่ยมา
ตั้งกำแพงไหลอยู่เนี่ย
เนี่ยมาเนี่ยมาพาพี่พาพี่กลับบ้านพี่ของเยอะพี่ของเยอะ
ไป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 
เอ้ยตัวเล็กมีคนวิ่งมาดักทางทิศสามร้อย
พี่จะวิ่งกลับบ้านน้องคุมไปหน่อยคุมไปหน่อยคุมไปหน่อย
สองตัว ตรงตรงแมกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเจมส์รอพี่ด้วยดูในดิสดิ
ในดิสเลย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 
ผมว่าแล้วทำไมมันรวยผมว่าแล้ว
ใต้ตีน ใต้ตีน
ผมยิงหัวตัวทำไมไม่ตายวะเมื่อกี้เนี่ย
ทำไมเอ้ยทำไมมันในนี่
แมกมาใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีนมีตัว
พี่เข้าไปสองนัดนะ
ทำไมมันอยู่ไม่ไปไหนเลยมันไม่ละเลย
แม็ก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 
อะไรพี่
พี่เจมส์ตรงนี้โฮมได้พี่โฮมเลยโฮมเลยโฮมเลย
ไอเนี้ยพี่พี่พี่ติดโดนยิงสะกิดน้องแป๊บนึงสี่สิบสองวิให้พี่กลับบ้าน
ตัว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 
เก็บเสียงมาอยู่
ให้พี่กลับบ้านก่อนไอ้เนี่ยโยนเกาะที่ทำไมเนี่ย
มันมันเน่าแล้วพี่
ไม่เก็บศพยัง
มันไอ้มันนี่มันน้อยแล้ว
โหซีโฟ ซีโฟสิบเก้าลูกอ่ะโคตรคุ้มอ่ะเมื่อกี้
เก็บแต่ตัวล่างอะพี่ตัวไกลยังไม่ได้
มามามาดันช่วยหน่อย
มีตัวซ้ายตัวหนึ่งอะ
พี่โอมยังพี่โอมยัง
นี่เรายังไม่ได้ raid เลยว่ะน้อง
ขวาขวา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีเก็บเสียงยิงมาจากไหนไม่รู้พี่
ใครเขาตั้งกำแพงไม้วะเนี่ย
เนี่ยขวามีคนขวามีคน
ใครตั้งกำแพงไม้อย่างนั้นอ่ะ
ลงมาข้างล่างเนี่ยลงมาข้างล่าง
เฮ้ยแม็ก
ลงพี่
พี่ล้มหมด
มองไม่เห็นวะพี่
อุ้ยอุ้ยข้างหลังอีก
มันจะไกลไปอ่ะ
กำแพงไม้กำแพง
เดี๋ยวนะ
มันไกลไปบิวตี้มองไม่เห็น
เจมโฮมไปยังอ่ะ
ยังยังยังเก้าวิหกวิ
มันจะคานมาคานมา
พี่โอมเลยพี่โอมเลย
อยู่ผมแล้วเนาะ
พี่คันคันถอยหลังอยู่
ผมโตไม่ค่อยมีของพี่ผมไม่ได้เก็บอะไรมา ผมเจอละเจอคนละ อุ้ยอย่าค้างดิเซิร์ฟ
พี่กลับบ้านแล้วเอ้ย
ตายตายรังสีตาย
เดี๋ยว เดี๋ยวรวมๆแล้วบ้านนี้
ผมรถเชี่ยวต้องผ่าตัดไหล่กลัวไหมพักรถเชี่ยวใครดอกคนบ้าอะไรรถเชี่ยวคนนั้นรถไม่ใช่น้ำตีตลกอีเลวโอ้รถเชี่ยวเฉยวะ
เก็บเสียงเก็บเสียงตัวนั้นเก็บเสียง
มองไม่เห็นเหรอพี่
เอ้ยเก็บเสียงเนี่ยยิงผม
อยู่กำแพงไม้
เจอแล้วเจอมาแล้วล็อก
กำแพงไม้เนินต่ำนะ
ล็อกยิงดิล็อกยิงคอมดิ
แม็กขึ้นซ้ายไปนะ
เอาหัวไอ้แหนมเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บสไนเจ็บ
ของบ้านเราเยอะมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณเอกสิทธิ์สวัสดีครับผมบ้านสามวันมีตอร์ปิโดแล้วพี่บ้านสามวันมีตอร์ปิโดแล้วบ้านไม่สามวันนะวันแรกครับผมวันนี้วันนี้วันแรกนะไม่ใช่วันแรกนะ วันนี้วันแรกครับเซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟคูณห้า ของมันก็จะหาง่ายกว่ากว่าเซิร์ฟทั่วไปนิดนึงครับผม วันนี้ยังถือเป็นวันแรกอยู่ครับถ้าถ้า ถ้าห้าห้าห้าทุ่มวันนี้จะจะจะเท่ากับหนึ่งวันเต็มๆห้าทุ่มวันนี้ครับเพราะว่ามันวิบห้าทุ่มเมื่อเมื่อวานใช่ไหมล่ะ ห้าทุ่มของของวันนี้ผมพูดอะไรไปเนี่ยอ่าอ่าถ้าถ้าก็คือถ้าครบห้าทุ่มอะครับมันจะครบหนึ่งวัน
ถ้าลูกไอ้เจมส์ทำหล่นเด้
อะไรผมเอามาแล้วนี่ได้ได้มาคืนแล้ว
อุ้ย
เออ
ไอ้แหนมกูยิงมัน double shot มันไม่ตายเว้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไอ้มี
แม็กมาหา
ใช่แหละ
ตัวไปเติม
พี่ได้นะหาพี่ได้นะ พี่ดึงกำแพงได้
หาบิวตี้เหรอ
ว้ายเกิดใครแหนมตุรวยโหคินเลยว่ะ
โอ้
สวัสดีครับซินจากกูขอบคุณสามสิบห้าดาวครับผมคุณเอกสิทธิ์ขอบพระคุณนะครับ เฮ้ยเราจะไปขโมยของบ้านไหนอีกเมื่อกี้เราไปได้ของฟรีมาอือคุ้มคุ้ม
ว่า เราเคาน์เตอร์ก็รวยเหมือนกันนะ
<laughs>